เนติบัณฑิตสมัยที่แปดห้าสิบแปดข้อสองแพ่ง สรุปโจทก์อุดรและอีสานกู้เงิน กรุงและชาติ นายอุดรและนายอีสานกู้เงินนายกรุงและนายชาติ ธงคำตอบ ข้อต่อสู้ของอุดรที่ว่านายกรุงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้ชำระหนี้เพราะไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้าฟังไม่ขึ้นเพราะ หนี้ไม่มีกำหนดเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้อง ให้ชำระหนี้ได้โดยพลันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองศูนย์สาม โดยไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อน ประเด็นที่สองส่วนข้อต่อสู้ที่ว่านายกรุงไม่มีสิทธิ์เรียกให้นายอุดรชำระหนี้เงินกู้ทั้งหมด ห้าล้านบาทนั้นฟังขึ้นเพราะตามสัญญาเงินกู้ยืมมีระบุวงเงิน ให้กู้ของนายกรุงและนายชาติซึ่งแยกไว้คนละจำนวนแยกกัน ไม่ได้มีข้อตกลงเป็นเจ้าหนี้ร่วม กรณีจึงเป็นเจ้าหนี้รายคนในหนี้ที่แบ่ง กันได้ซึ่งเจ้าหนี้แต่ละคนชอบที่จะได้รับ เพียงแต่เท่าส่วนของตน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สองเก้าศูนย์ ประเด็นข้อที่สามสำหรับข้อ ที่นายอุดรต่อสู้ว่านายอุดรต้องรับผิดเพียง สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเนื่องจากเป็นลูกหนี้ร่วมกับนายอีสานจึงต้องแบ่งส่วน ความรับผิดออกเป็นส่วนเท่าๆกัน เป็นข้ออ้างในเรื่องความรับผิดระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันตามมาตราสองเก้าหก แต่ความรับผิดของลูกหนี้ร่วมต่อเจ้าหนี้นั้น ลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งคนใดอาจถูกเรียกให้ชำระหนี้โดยสิ้นเชิงได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสองเก้าหนึ่งดังนั้นนายอุดรจึงต้องรับผิดชำระหนี้ในส่วนที่นายกรุง ให้กู้เงินทั้งหมดเป็นเงินจำนวน สามแสน บาทข้อต่อสู้ของนายอุดรในข้อนี้ก็ฟังไม่ขึ้น